3 ชั้นคั่วพริกเกลือ อันนี้เราสั่งเป็นพิเศษ100นะครับผมโอ้โห จุกๆแบบนี้นะแล้วก็อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งอันนี้ที่เราจุ่มได้ปะอันนี้หมูทอดน้ำปลา30 บาทปกติอ่ะคุณป้าขาย40นะครับผมแต่อันนี้เราจุ่มได้30แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกง3ชั้น3ชั้นอันนี้ก็100โอ้โหได้โคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็อีกเมนูหนึ่งอันนี้เป็นไก่กรอบผัดไข่อันนี้50 บาทนะครับผม ไก่กรอบผัดไข่นะเดี๋ยวเป็นสั่งกะเพราหมูกรอบพิเศษเพิ่มให้ผมหน่อยกะเพราหมูกรอบพิเศษแล้วก็เมื่อกี้ของเราเหลืออะไรนะข้าวแห้งทะเลเดี๋ยวเรารอขอไข่ดาวเพิ่มหน่อยได้ไหมไข่ดาวเพิ่มสัก5 ฟอง ต้องถอดเสื้อเลยต้องเอาจริงแล้วจังหวะนี้รู้สึกว่าเมนูได้เยอะมากนะครับผมที่ร้านอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นลูกค้าออกมากินตักข้าวเพิ่มได้แบบไม่อั้นเลยคุณป้าไม่คิดเพิ่มนะคือข้าวเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะผมนี่ดูพริกน้ำปลาที่ร้านสีสันน่ากินเนอะ โอ้ยใส่ข้างหน่อยครับผม โอ้โหนี่ไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวฟองเท่าไหร่ครับคุณป้า ไข่ดาวฟอง10 บาทโอเคลองเลยนะหมูทอดน้ำปลาอารมณ์คล้ายๆหมูกระเทียมอยู่นะเนี่ย อุ้ยหมูทอดน้ำปลาโคตรอร่อยหอมน้ำปลาชัดเจนเลยครับผม เนี่ย รสชาติก็เค็มๆมันๆนะครับเค็มหวานอร่อยหมูทอดน้ำปลารสชาติต้องอย่างนี้เลย อร่อยมาก คือหอมน้ำปลามาก อร่อย พื้นฐานของที่ร้านเท่าที่เราดูเนาะก็คือกับเยอะกว่าข้าวแต่ว่าข้าวเติมได้ไม่อั้นจริงนะ นี่จานนี้ให้กลับมาเยอะใช่ไหม เราเติมข้าวตรงนี้ได้เลยใช่ไหมพี่
เริ่มได้เลยนะคะ
โอ้เพิ่มไม่เลย
หนูก็เป็นบ้านตัวเอง
อ๋อนึกว่าเป็นบ้านตัวเอง
ใช่ครับเป็นบ้านตัวเอง
ถ้าเป็นบ้านตัวเองนี่เปลืองเลยนะ นี่ครับผมแม่ไล่ออกบ้านเพราะว่าตักได้ไม่อั้นอย่างนี้เลย <laughs> เนี่ยเติมได้จริงๆนะครับคุณป้าให้เติม อาจารย์เล็กๆเนี่ยไม่เท่าไหร่ตอนนี้ผมว่าวุ่นกับจานเนี้ย กับตัวผมมันที่แบบโอ้โหคือถ้าใส่ลงไปกินเข้าไปนี่คือแบบจบนะจบเลยอะจบได้เลยอะไข่ดาวเลือกได้นะครับสุกไม่สุกก็ไปเลือกเองนะฮะ อร่อยมาก ผมว่าเป็น โอ้ ซุปร้อนๆเลย อันนี้เป็นน้ำซุปนะไม่ใช่ซุปก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ย
ออกซุปๆให้เลย
หอมซุปโคตรดีซุปฟรีอร่อยมาก FC ก็ค่อยๆดูไปนะครับว่าวันนี้เรากินร้านคุณป้าเราจะเสียกี่บาท ค่อยๆประเมินกันไปครับว่าคุ้มจริงๆไหม <laughs> ส่วนตัวนี้มองแว็บแรกคุ้มแล้ว
ยิ่งตักข้าวอย่างนี้ <laughs> เอาอะไรไม่คุ้ม
เออเนอะ เรายิ่งตักข้าวได้ไม่อั้นอีกเนี้ยอันนี้หมดแล้วนะครับจานหนึ่ง อันนี้เลยแล้วกันเนี่ย น่ากินมากเลย3 ชั้นพริกเกลืออันนี้ที่เราสั่งหมูกรอบ